สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ กับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮานะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำอาหารหรือไปทำอย่างอื่นเฮาก็ต้องเอาพวกนี้มาใส่ไว้ให้มันฮ้อนนะคะ เปิดไฟเปิดฟืนเปิดไฟให้มันฮ้อนค่ะ เพราะว่าหม้อตัวนี้ของเราเป็นหม้อร้อนนะคะบ่แม่นหม้อเย็นค่ะ ความร้อนของเขาอยู่นี่สิอยู่ในระดับอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า อาหารเฮาต้องร้อนถึง 72 องศาเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นต้องบ่ได้ต่ำกว่านี้ค่ะ แล้วทีนี้หม้อหุงข้าวหม้อเล็กอันนี้น้องแอนได้หุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นหุงก่อนเลยค่ะ แอนว่าสิเฮ็ดคลิปเพิ่นเลยว่าฉันหุงเรียบร้อยแล้วทั้งสองหม้อเลยค่ะ แอนสิมาตอบคำถามว่าทำไมหม้อหุงข้าวหม้อเล็กจังทำไมหุงข้าวหม้อเล็กนู่นนี่นั่นนะคะเนาะคือหม้อเล็กนี่ถ้าเป็นFC เก่าแอนจะรู้นะคะว่าทำไมแอนหุงข้าวหม้อเล็ก แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแอนก็เว้าได้อีกคือเก่าค่ะ คือการที่แอนหุงข้าวหม้อเล็กตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อป้องกันที่ฝรั่งเขาตักเลอะเทอะนะคะมื้อเจ้าคะเพราะว่าบางครั้งนี่เขาตักเหียตักห้อยนะบางครั้งแอนไม่มีเวลาหรือเด็กๆไม่มีเวลามาเซ็ตมาถู มันก็สิดูแบบว่ายังไงยังไงอยู่เฮาก็เลยตัดปัญหาแบบว่าเอาหม้อเล็กถ้าหมดคือเติมจั่งซี้สิดีกว่าค่ะ เพราะว่า ถ้าหม้อใหญ่จั่งซี้เวลา โอ้ยพูดยากมากมายเลยค่ะ เอาเป็นว่าเฮาตักจากหม้อข้างใหญ่ข้างในมาเติมตรงนี้เนาะค่ะเนาะหม้อข้างในช่วงนี้เฮาก็สิหุงไว้คือกันค่ะ น้องก็ได้จัดการหุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถามว่าทำไมไม่เห็นเด็กๆเอาข้าวมาเติมเลยวันหนึ่งเขากินข้าวอยู่แค่นี้เหรอมื้อหนึ่งเฮาเติมแบบชนิดว่านับครั้งไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่า เด็กๆเขาเอาออกมาเติมข้าวมาเติม แอนตัดวิดีโอตอนที่เด็กๆที่ไม่ใช่ตัวแอน สาวอุดรคนหน้ามนโตอ้วนคนนี้เอามาเติมนะคะ เพราะว่าทำไมถึงตัดออก เพราะว่าเด็กๆเขาไม่อยากที่จะเข้ากล้องวิดีโอเขาบางครั้งเขาก็บอกอุ้ยเอ้ยหลายเรื่องหลายเล่าค่ะ เอาเป็นว่าวันไหนที่แอนเป็นคนมาเติม เพื่อนๆสิเห็นว่าแอนมาเติม แต่ส่วนใหญ่แอนไม่ได้มาเติมค่ะ เด็กเขามาเติมภาพนั้นก็เลยไม่มีให้เพื่อนๆเห็นเนาะค่ะมื้อเจ้าคะแล้ว เพื่อนๆ เดี๋ยวแอนปรับกล้อง แล้ว เพื่อนๆที่ถามแอนว่าอย่างนี้นะคะทำไมไม่ถ่ายตอนที่ลูกค้ามาจ่ายตังค์ให้เห็นเลย วันนั้นแอนได้ตั้งกล้องมุมไกลไปให้ดูนะคะ แล้วทีนี้ ก็เห็นแต่ตอนแอนหยิบถุงแล้วก็ส่งให้ลูกค้า เพื่อนๆคะณทั้งนี้ทั้งนั้น แอนก็ต้องกราบขอบคุณทุกคอมเมนต์และการติชมของแอนด้วยนะคะ แอนไม่สามารถที่จะทำแล้วก็ถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นตอนที่ลูกค้าเขาเอาบัตรเขามาจ่ายตังค์ให้แอนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นลูกค้าด้วย เพราะว่าหยังเจ้าคือว่าถ่ายเจ้าแฮงสิบ่ได้ยอดวิวยอดคนดูเบิ่งหลายบ่สาวอุดร เพื่อนๆขายอดคนดูเยอะ อะไรเยอะก็จริงค่ะ แต่ลูกค้าแอนก็หมดนะคะมื้อเจ้าค่ะเพราะว่า เขาบ่ได้เต็มใจที่สิให้เฮาถ่ายรูปเขาเราไปลง YouTube เพื่อที่เราจะ โปรโมทร้านเฮาโดยที่เขาไม่ได้อะไรเลย หรือบอกง่ายๆว่าเราทำ YouTube เฮาก็ได้เงินแม่นบ่ค่ะ แต่เขาไม่ได้อะไรเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งสิทธิส่วนบุคคลของเขาสูงมากค่ะเมื่อเจ้าขาประเทศนอกนะคะเฮาสิไปถ่ายซุ่ม5ซุ่ม6ซุ่ม7ซุ่ม8ไม่ได้โดยเด็ดขาดค่ะ ขนาดแอนตั้งกล้องแล้วก็ถ่าย คนที่เขาชอบก็มี คนที่เขาไม่ชอบเขาโวยก็มีนะคะ แต่แอนตัดออกค่ะ เพราะว่าหยังแอนก็เอาให้เขาดูลูกค้าว่าประจำของเราดูว่าฉันตั้งกล้องถ่ายมันไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เห็นอะไรเธอนะ เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นใครนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาเห็นตอนที่ตักอาหารได้เธอโอเคไหม เรารู้ค่ะว่าคนไหนโอเค คนไหนบ่โอเค ถ้าคนไหนไม่โอเคเขากลับมากินเราเหมือนเดิมเราก็ไม่ถ่ายนะคะ ถ้าเราจะไปถ่ายให้เห็นทั้งใบหน้าแล้วก็ตอนเขาจ่ายตังค์หน้าที่นี้ที่นั้นคือทั้งบัตรเขาก็มีเลขบัตรอยู่แล้ว แล้วก็เขาเป็นใครเขาก็เห็นเมิดจังสิไหมค่ะเพื่อนๆคะอันนี้แอนไม่สามารถที่จะทำให้ได้เลยนะคะ แอนต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่เรื่องอื่นแอนทำให้ได้นะคะ อย่างเพื่อนว่ากล่องใหญ่จังเยอะจังนู่นนี่นั่นแอนกับพยายามที่สิปรับเปลี่ยนหากล่องที่เล็กลง แต่ณทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องฟังเสียงตอบรับจากลูกค้าเราด้วย แบบแอนก็ฟังทั้งสองฝ่าย ฟังทั้ง FC คนดูฟังทั้งลูกค้าแอน บางคนอาจจะว่าแอนไม่เป็นตัวตนของแอน แอนเป็นตัวตนของแอนแน่นอนค่ะ แต่ แอนอยากให้คนดูนี่ ดูด้วยค่ะว่าแอนพร้อมที่จะปรับที่จะเปลี่ยนให้ทุกๆคน แต่ทุกๆคนก็ต้องเข้าใจแอนด้วย ถ้าแอนเปลี่ยนแล้วมันไม่ดีแอนก็กลับขึ้นมาเปลี่ยนมาใส่อันเก่าของแอนคือเก่าสิค่ะ แต่ถ้ามันดีมันผลตอบรับมันดีเฮาก็สิขายไปเรื่อยๆ อย่างแอนก็ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะเนาะว่าอย่างกล่องนี่บางครั้งเพิ่นก็ผลิตมาบางครั้งเพิ่นก็บ่ผลิตมามีปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ อย่างกล่องตัวเล็กซื้อมาก็ในราคาแพง อย่างกล่องตัวใหญ่ซื้อมาก็ในราคาสูง แล้วเวลาลูกค้าตักอาหารเยอะ ถ้าเธอยอมจ่ายกล่องแพงอาหารเธอก็ ลดดรอปลงแอนก็เอามาปรับมาคิดมาเปลี่ยนให้ทุกทุกคนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอนก็ต้องเอาตัวแอนเป็นหลักด้วยว่ามันโอเคไหม แอนสามารถเปลี่ยนให้ได้แค่นี้แอนก็เอาแค่นี้ อย่างเพื่อนๆทักมาว่ามันเยอะเราไปนั่งดูมันก็เยอะจริงๆอันนี้ ยกความดีความชอบให้เลยค่ะทำตามทันทีเลยค่ะแต่เฮาก็ต้องเบิ่งลูกค้าของเฮานำนะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งประเด็นสำคัญเลย สาวอุดรทำไมพูดกลับไปกลับมาทำไมไม่พูดเลือกเอาสักภาษาหนึ่งในใจของแอนน่ะแอนอยากจะพูดภาษาอีสานทั้งคลิปเลยนะคะแต่เพื่อนๆบางคนเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องแอนก็พูดไทยมั่งปนภาคกลางภาคอีสานปนมั่งประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอนพยายามที่จะพูดไทยให้ได้ตลอดทั้งคลิปแต่ภาษาอีสานของแอนที่เป็นถิ่นที่เป็นเกิดที่เป็นภาษาพ่อภาษาแม่ของแอนมันออกมาอัตโนมัติแบบไม่รู้ตัวค่ะมื้อเจ้าขามันเลยเป็นเหตุผลว่าทั้งไทยทั้งลาวมาผสมกันนะคะเพื่อนๆคะสำหรับเพื่อนๆที่ฟังไม่เข้าใจแล้วก็ปวดหัวกะ ขอโทษขออภัยด้วยเหมือนกันค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกทุกเม้นทุกทุกการติชมทุกทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมและกติส้มให้สาวอุดรเด้อค่ะเด้อที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาของสาวอุดรนะคะเบิ่งให้สาวอุดรคนหน้ามนโตอ้วนๆคนนี้นำนะคะเพื่อว่าเฮาสิได้ค่าขนมนิดหน่อยๆตื้มกันเนาะค่ะเจ้าค่ะ กำไรฝรั่งกินไปหลายแล้วค่ะมาช่วยให้สาวอุดรมีค่าขนมหน่อยนะคะอุ้ยมองออกไปข้างนอกเขาทำงานแบบว่า เขาซ่อมเพดานตึก ออฟฟิศหม่องหันค่ะกสิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะมื้อเจ้าคะถ้าไม่พูดก็ไม่รู้ถ้าบ่เว้าก็ไม่ได้คุยกสิประมาณนี้คือเก่านะคะเนาะคลิปนี้แอนสิให้เพื่อนๆดูการ จังสี่ของแอนแล้วก็แอนก็อยากเว้ากับมื้อเจ้านะแม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะวันๆทำแต่คลิปอันที่เป็นมีแต่เสียงดนตรีบางครั้งแอนก็อยากเว้านำมื้อเจ้าเด้ค่ะแต่ว่าก็เว้าบ่ได้วิ่งนู่นวิ่งนี่สารพัดวิ่งนะคะเห็นเล็กๆแบบนี้นี่วิ่งแต่ละวันนี่หลายกิโลอยู่เด้อค่ะมื้อเจ้าค่ะโปรดสังเกตทั้งขาทั้งแขนแขนนี่ก็ตั้งตีทั้งนวดแป้งนะคะบ่แม่นธรรมดาค่ะดูหุ่นแต่ละคนที่อยู่ที่นี่โหลดเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะร้านน้อยๆหอยสังของเฮาเด้อค่ะมื้อเจ้าค่ะทุกอย่างทุกอย่างทุกมุมทุกอะไรนี่แบบว่ามันลงโตแล้วค่ะมันจะอยู่ปริมาณนี้เพื่อนๆคะอย่างที่แอนพูดนะคะว่าแอนมีโอกาสได้ออกไปนั่งกินอาหารตรงนู้นตรงนี้เมื่อวานนี่กับป๋าอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่อะไรก็แพงแพงมากมายค่ะแล้วทีนี้ร้านเราไม่ได้ขายถูกกว่าตรงอื่นมากมายนะคะแต่ว่ากะถูกอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าสิไปเปรียบกับร้านใหญ่ๆที่เขาแพงทั้งค่าเช่าเขาแพงทั้งทุกอย่างนะคะแบบว่า เฮากะเฮ็ดซ้ำเฮาค่าเช่าเราก็ถูกกว่าเขาด้วยเฮากะสิดีกว่าเขาหม่องนี้เนาะค่ะเนาะแล้วถามว่า ได้กำไรบ่ สาวอุดรเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ กำไรน่ะเรามีอยู่แล้วเหมือนกับทุกๆ คลิปที่ว่ามานะคะ แต่ว่าจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านในเดือน 2 เดือนนี่มันบ่ได้ค่ะหมู่เจ้าคะ มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะหมู่เจ้าคะ เพื่อนๆ คิดแค่นี้นะคะ ว่าถ้าแอนไม่ได้กำไรนี่ ร้านของแอน แอนไม่สามารถที่จะจ่ายเป็นเงินสดได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต่างประเทศนี่คุณไม่จำเป็นมีเงินมากน้อยขนาดไหน คุณไม่จำเป็นต้องไปจ่ายสดนะคะ คุณผ่อนไปตลอดชีวิตคุณก็ผ่อนได้ค่ะ แต่ว่าความชอบสิทธิส่วนบุคคลค่ะ แอนบ่มักการเป็นหนี้นะคะหมู่เจ้าคะ แอนไม่ชอบการเป็นหนี้นะคะ แอนคิดว่าการเป็นหนี้นี่คือผ่อนค่าอันเช่านี่แต่ละเดือนนี่คือโอเค บ่ต้องมานั่งผ่อนค่าลงค่าร้านให้มันปวดหัวปวดสมองเนาะค่ะเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าจ่ายสดไปเลยจั่งซี้นะคะหมู่เจ้า แฟนแอนก็คือแอนยังไงเขาก็อย่างนั้น แต่ใจลึกๆ เขาอยากให้เฮาผ่อนจัก 10 ปี 20 ปีจั่งซี้ แต่ว่าไม่ได้ บ่เอาค่ะ แอนเหนื่อยค่ะ คือแอนว่าวันหนึ่งแอนทำงานกะแค่ 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะคะ มาตอนเช้าขายบุฟเฟ่ต์นิดๆ หน่อยๆ แอนกะกลับ แล้วแอนกะให้เด็กๆ เขาเฮ็ด แอนอยากเอาเวลาที่เหลือของแอนน่ะเฮ็ดอย่างอื่นมากมายกว่าที่สิมานั่งเฮ็ดงานตลอดไปนะคะ แล้วอย่างอื่น แอนอยู่บ้านกับป๋า แอนไม่ค่อยบ่ถ่ายคลิปเลยค่ะ แอนอยากเอาเวลาที่แอนหยุด แอนไม่ทำงานนี่ เฮ็ดส่วนโตมากกว่านะคะนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จะไปเป็นคลิปที่ 2 ของแต่ละวันเด้อค่ะเด้อ แอนสิเอาคลิปเว้ากับหมู่เจ้านี่ไปเป็นคลิปที่ 2 ให้หมู่เจ้าฟังสาวอุดรคนหน้ามนโตอ้วนนี่เว้านำแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นคลิปที่แอนถ่ายก่อนขายบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ว่าสิเอาไปลงหลังขายบุฟเฟ่ต์ค่ะหมู่เจ้าคะ มันสิได้แบบว่าดูพุงดูกล้ามดูหุ่นบึกๆ บึนๆ ก่อน แล้วค่อยมาฟังสาวอุดรพูด มาเม้าท์มอยกับสาวอุดรนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวว่างๆ เรามาหัดตั้งกล้องไลฟ์กันนะคะ แอนลืมแล้วค่ะว่าไลฟ์จั่งใด แล้วแต่ที่สำคัญกับเวลาแอนไลฟ์นะมันหน่อยค่ะ แอนอยากจะไลฟ์กับเพื่อนๆ มากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนตอบให้ทุกๆ คอมเมนต์เลยค่ะ บ่ว่าสิคอมเมนต์เก่า บ่ว่าสิคอมเมนต์ใหม่ แอนใส่ใจทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ